หน้า อย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เรามีความ ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างไม่น่าเชื่อ เรามาถึงวันที่ เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีการสื่อสาร ที่น่าทึ่งมาก เรามี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันเป็น ความภาคภูมิใจของคนในยุคสมัยนี้ เป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ มักจะมองข้าม ถึงความเสื่อมถอย ที่เกิดขึ้น ในยุคสมัยของเราด้วย ความเสื่อมถอย แทบจะทุกๆด้านกำลังเกิดขึ้น ความเสื่อมถอย ที่เกิดจาก สภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง สภาพแวดล้อม ผิดเพี้ยนเสื่อมโทรมจนยากที่ จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างง่ายๆอีกต่อไป ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็น ความเสื่อมถอยทาง วัฒนธรรมประเพณี ต่างๆ ที่เคย ยกย่องเชิดชูคนดี คนมีคุณธรรม คนมีน้ำใจ เราเคยยกย่องเชิดชูความดีความจริงและความงาม มายาวนานมาก แต่วันนี้ ความ รู้สึกศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้เสื่อมถอยลงอย่างมาก วันนี้มันเหลือแต่ความศรัทธา สูงสุด ต่อระบบเงิน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นมาก ในขณะเดียวกันระบบการเมือง เราก็ เสื่อมถอยลงอย่างมากนักการเมืองจำนวนมาก หน้าด้าน โกง แล้วก็เห็นแก่ตัวกินทุกอย่าง ที่สามารถที่จะกินได้ ทุจริตทุกโอกาส ที่มีเงินเข้ามา ทุกครั้งที่มีโอกาสเซ็นอนุมัติอะไรจะต้องมี ค่าตอบแทนจะต้องมีคอมมิชชั่น มันเป็นความเสื่อมถอยที่น่าหวาดกลัวมาก แม้แต่ระบบยุติธรรมก็สามารถจะซื้อคนที่มีเงิน ก็สามารถที่จะ ซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ สามารถซื้อตำรวจซื้อ ระบบยุติธรรมทั้งหมดได้ ระบบเศรษฐกิจก็กำลังเสื่อมถอยลงอย่างมาก เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อมันเร็วมาก เงินกำลังไม่มีค่า ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว วันนี้มัน เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องกลับมาคิดให้รอบด้านมากขึ้นว่า ในขณะที่เทคโนโลยีเรากำลัง เจริญก้าวหน้าอย่าง ไม่น่าเชื่อ มันพัฒนาไปอย่างไร้ขอบเขตอย่างมาก จนเรามีชีวิตที่ สะดวก อย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่ว่า ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยี เจริญก้าวหน้ามากขึ้นวิถีชีวิตของเราก็ ผิดเพี้ยนไปมากขึ้นเช่นกัน ดูเหมือนว่าเราเจริญก้าวหน้าเราพัฒนา มาก ชีวิตเราน่าจะดีขึ้นแต่ตรงกันข้ามชีวิตของผู้คนกลับเหนื่อยมากเครียดมากกลุ้มมากเสียงหัวเราะหายไป นี่คือความเสื่อมคลาย ที่ เราจะต้องกลับมาคิดทบทวน และที่น่ากังวลที่สุดคือเรื่องของ สิ่งแวดล้อม อากาศแปรปรวนฤดูกาลผิดเพี้ยน อาหารกำลังล่อยหลอลง ในขณะที่เรากิน เยอะแต่กินน้อยชนิด ความหลากหลายไม่มีหมายความว่าความมั่นคงไม่มี ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่เราใช้ดำรงชีวิตกำลังเสื่อมและทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์อย่างนี้ มนุษย์ควรจะกลับมาคิดทบทวน มากขึ้น เรามองด้าน เทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว มากเกินไป เราเชื่อมั่นเราศรัทธาในเทคโนโลยีมากเกินไปจนเราลืม ศรัทธาต่อระบบธรรมชาติที่เคยหล่อเลี้ยงเรามายาวนาน ดังนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาอันสำคัญ ที่เราควรจะกลับมาทบทวนก่อนที่มันจะสายเกินไป วันนี้ เราอาจจะตื่นเต้นยินดีกับการได้เงินมากมีทรัพย์สิน มีรถมีโทรศัพท์มือถือมีเงินฝากมีอะไรต่างๆมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มักจะลืมไปว่าเราสูญเสียเวลาของชีวิตไปเยอะมากนะเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยนะ เราใช้ชีวิตหาเงินมาตลอด แต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตของเราเพื่อเราเลย เรามีเยอะ แต่สิ่งที่เรามีกลับทำลายสิ่งที่เรา จำเป็นต้องใช้ในชีวิตจริง เราทำลาย วัฒนธรรม ทำลายประเพณี ทำลายความดีงามที่เราชื่นชม มายาวนาน วันนี้ เราแทบจะไม่เหลือวัฒนธรรมแห่ง ความยั่งยืนอีกต่อไป มันเหลือแต่วัฒนธรรมแห่งการแข่งแย่งแข่งขัน เห็นแก่ตัว เป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นมากเมื่อเห็นผู้นำของแต่ละประเทศ กำลังหน้าด้านแย่งกัน สู้กันปล้นกันอย่างหน้าด้านๆมากขึ้นมากขึ้น ซึ่ง น่ากลัว ไม่แพ้กันกับการสูญเสีย ความสมดุลทาง สิ่งแวดล้อม และการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติอย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า ถ้าเรากลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่หลงทาง เราจะพบว่าอะไรสำคัญที่สุดในวันนี้ เราจะเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ เราจะต้องรีบทำมากที่สุดในวันนี้ ถ้าเราไม่คิดทบทวนเรื่องนี้ เราก็จะใช้เวลาอันมีค่าของชีวิตเพื่อหาเงินที่กำลังเฟ้อขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างน่าเสียดายนั่นคือเวลาที่เราสูญหายไปเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นเราจะใช้เงินอย่าง มีประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร เราจะ ใช้เงิน เพื่อมารับใช้ชีวิตให้ชีวิตเราง่าย สะดวกสบายมีความผ่อนคลายมีความยั่งยืนได้อย่างไรนี่คือคำถามที่ผมคิดว่าคนรุ่นเราจะต้องถามตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไป ไม่งั้น เราคง อยู่ได้อีกไม่นาน สงครามโลกก็จ่อจะเกิดขึ้นระบบเงินก็ใกล้จะพังทลายสิ่งแวดล้อมเริ่มแปรปรวนไปหมดแล้วเราจะอยู่กันยังไง เนี่ยคือคำถาม ที่อยากจะชวน กันถามในวันนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินไปว่าเราจะทำอะไร
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของเพจช่อง โจนจันใดครับชีวิตง่ายๆนะครับขอขอบคุณนะครับที่ ได้แบ่งปันความรู้นะครับ ก็ขออนุญาตนำเสนอต่อนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ